สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ FC ทุกท่านครับวันนี้ครูวิชิต อยู่ที่ศูนย์ การศึกษากศน.นะครับของภาคใต้ อยู่ใกล้บริเวณสวนตูนนะครับ สวนตูนก็ติดตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองครับจังหวัดสงขลา วันนี้พา บุคลากรของโรงเรียนนะครับมีคุณครูทุกคนครับ ประมาณนัก30คนนะครับมา อบรมเพิ่ม ศักยภาพการพัฒนาบุคลิกภาพตนเองนะครับ ในโครงการสร้างสุขเสริมแรงบันดาลใจพัฒนาชัยมงคลวิทย์นะครับ ตอนนี้มีทีมผู้ช่วยวิทยากรนั่งเตรียมเอกสารอยู่นะครับเตรียมสื่อครับแล้วก็ มี ทางวิทยากรมาแล้วนะครับแล้วก็นี่เป็นบรรยากาศภายในห้อง ประชุมวันนี้นะครับ ก็
ครู
ตอนนี้ผู้จัดการ
ให้มาผมเป็นจิตใจเดียวกัน
สมใจเพชรศิรินะครับได้
พยายามที่จะ
กล่าวเปิดการอบรม
ช่วยกันพัฒนาโรงเรียน
ของบุคลากรในวันนี้นะครับเป็นการเบื้องต้นก่อนนะครับ
ผม เพียงท่านเอ่ยแค่นี้นะครับท่านบริการเอ่ยแค่นี้ผมดีใจมาก เมื่อตกลงกับผมได้ท่านก็บอกว่าในวิทยากรท่านเป็นคนที่จะ หารือเองแล้วก็ทราบว่าได้วิทยากรที่มีความสามารถมาก นะครับผมไม่ได้รู้จักเบื้องต้นมากับ ท่านวิทยากรโดยตรงนะครับแต่ก็ ทราบในกิตติศัพท์โดยท่านบริการได้เล่าให้ฟังนะครับ ท่านก็ผมก็ดีใจนะครับ
ที่ความจริง ความจริงไว้ข้างหลัง มีไว้ข้างหลังว่า
ปสมปองยอดมณีนะครับผู้อำนวยการ
63 แล้ว
โรงเรียนได้กล่าว
คุณครูเนี่ยนะครับ
พูดคุยก่อนการเปิดประชุมอบรมในวันนี้นะครับ
ผมว่า 40ประมาณนั้น นะ40อัพนิดหน่อยอัพอีก20ใช่ไหม นั่นเนี่ย
แสงมืดครับ
คือยังมีไฟมากกว่าผมอีก มีมากกว่าผมอีก นะครับ แต่เหตุผลหนึ่งที่ผมคิดว่าเราจะต้องทำเรื่องเหล่านี้คือเราจะมาสร้างสุขเนี่ยทีนี้ไอ้คำว่าสร้างสุขเนี่ยนะผมคิดอยู่หลายวันเหมือนกันว่า จะสร้างแบบ strengthen ก็คือการเสริมสร้างแต่ถ้า construction หมายถึงก่อสร้าง ก็จะเอายังไงดี ในความหมายนี้ มันต้อง เสริมสร้างเพราะเรามีความสุขอยู่เป็นทุนอยู่แล้ว เราไม่ต้องมารุ่นนี้มันก็หลายแล้วนะก็พยายามที่จะไปอัปเกรดมันเครื่องเนี่ยเอาไป บูตใหม่เอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ให้มัน วิ่งฉิวได้อีกเนี่ยครับคือนี่คือเหตุผลอย่างเดียวเท่านั้น นะเพราะว่าอะไรครับ บางคนอายุยังไม่ถึง ระยะที่จะนั่งซึมกระทือเนี่ยแต่ก็กลายเป็นคนซึมกระทือไป ผมเนี่ยตอนอายุ51นาทีแล้วหมอก็จดแล้วขีดเส้นใต้สีแดงจดขีดเส้นใต้สีแดง เสร็จแล้วสรุปว่าผมมีอาการ ซึมเศร้าเบื้องต้น ต้องรีบรักษาครับนี่คือข้อเท็จจริง อายุ51นะ มันเกิดอาการเหมือนกับซึมเศร้ามันมีอะไรมากระทบแล้วผมก็นั่งดูคิดดูว่ามีอะไรบ้างที่มันเป็นปัญหาสำหรับชีวิตผม ผมก็รู้ว่าอ๋อใช่ อันหนึ่งที่ผมผิดหวังมากที่สุดในระบบราชการก็คือ ผมทำงาน
นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่ง
อาจารย์ธีรวัฒน์ทองเสนอครับ
เมื่อเขาพบ
ทีมวิทยากรวันนี้ท่านเป็น
ของขวัญบางอย่างที่พระเจ้าประทาน
รองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีนครินทร์วิทยานุเคราะห์
พระคัมภีร์เรียกมันว่าเงินตะวัน
อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับมาเป็นวิทยากรให้พวกเรา
ผมไม่ลุกมา สวดมนต์เมื่อกี้ เพราะผมเป็นคริสเตียน ผมเชื่อพระเจ้า
ในการ
แต่ท่านเริ่มต้นด้วยความดีงามผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้
นำเสนอ และก็วิธีการ เพื่อเสริมแรงเสริมพลังให้กับคุณครูทุกคนนะครับ
มันจะเกิดขึ้นในใจของเรา วันนี้ถ้าบอกว่า ผมเปลี่ยนท่านได้ไหมผมบอกได้เลยว่าท่านกลับไปเถอะ ผมเปลี่ยนท่านไม่ได้ แต่ถ้าบอกว่าท่านจะเปลี่ยนตัวท่านเองไหม ถามตัวเองนะ ถ้าท่านอยากเปลี่ยน มันเปลี่ยนได้ ประมาณปี46 47 48ประมาณนี้ผมจำปีไม่ได้ไม่รู้46 47 47ผมเคยมาอบรม นะครับ แล้วเขาอบรมเรื่องหนึ่งแล้วผู้อำนวยการลากผมมา โดยที่ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย มีไหมมีไหม
มีครับ
เอาละครับแล้วก็แบบที่9นะครับ
แมวชนิดต่างๆครับแมว
แบบพร้อมทุกอย่าง พร้อมทุกอย่างนะครับดูเป็นผู้ดี ดูไม่ขี้เหร่ทีเดียว นะครับ
วิเคราะห์แมวแล้วก็มาวิเคราะห์ตัวเองว่าลักษณะเราเป็นแบบไหนครับ
ผมชวนคุณครู เมื่อกี้ ถือว่าเป็นความสำเร็จสูงสุดแล้วนะครับทุกครั้งที่มีการอบรมคือได้ถ่ายรูปนี่คือพอแล้วครับ นะจริงๆเรากลับไปได้เลยนะ เพราะเราได้รูปแล้วนะครับ แต่งให้สวยๆซ้อมไว้อาทิตย์หน้าไปออกงานเพราะนั้นอาทิตย์นี้ให้แต่งตัวสวยๆมาโชว์ครับ
บรรยากาศเป็นห้องประชุมนะครับ
นะครับ อันนี้ครับก่อนที่จะคุยกันผมขออนุญาตแนะนำอาจารย์ที่ผมมีกิจกรรมแรกเดี๋ยวจะให้คุยกัน
ได้เวลาพักเบรกครับ 10:45 นาทีครับเตรียมตัวพักเบรกพี่บายกินอะไร
ครับ เชิญครับพักเบรกก่อน
กินอะไร
โนกินค่ะ
กินโดนตินเหรอโอเคไปเลยครับข้างหลังครับพักเบรกครับผม กินเบรกครับ ทันมีงานว่างมาแล้ว อ๋อ นี่ของใครอ่ะ
แต่ว่าพอเขาเรียกแล้วเลย
เฮ้ยบอกเห็นก็ไม่ได้ก็เอาแต่ว่า
อเมซอน
นินทาชาวบ้านกันนะครับตอนนี้ <laughs> เข้าสู่โห
กิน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 
ความสุขเล็กๆน้อย
มดนินทาอยู่นะครับตอนนี้
บอกว่าถ้าเพื่อนเลี้ยงกินของแพง
ลงยูทูบกันแหละ
เออ เปื่อเลียงกินผักเดียว
ของแพง จ้องไปกินพุง
เอากินผลไม้ไหมมีมะขามนะจ๊ะ มะขาม
มะขามผลไม้
มะขามนี่มะขามเยอะเลย
เอามะขามเอานี่ผลไม้
ผลไม้นะ อันนี้บรรดาสาวๆนะครับพักเบรก กินอาหารว่างครับวันนี้มีขนมแฮมเบอร์เกอร์นะ นี่แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็มีสาวๆ แต่งชุดสีแดง สีส้มๆ สีชมพูชมพู
เพื่อนใส่แดงมองไงเป็นส้มจ้ะ
นะ ตรงนี้นี่มีหลายประเภทนะครับนี่หลายเจน แล้วก็มีหลายสถานภาพ ตั้งแต่โสด <laughs> อย่าล้าง
ลูกสาม
ลูกสาม
บางครั้งบางคราว
แล้วก็โสดโสดเป็นครั้งเป็นคราว มีสี่สถานะ <laughs> ดูได้เลยนะครับ <laughs> จะเลือกโสดแบบไหนสถานภาพ <laughs> กำลังพักเบรกนะครับช่วงเบรกพอดีเลย เราต้องสร้างสีสันให้มีความสุขตลอดเวลา
เมื่อวานอาจารย์สวย
ขึ้นต่าง
ช่วงหลังจาก 10:30 นะครับ
วันนี้รัฐบาลช่วย
ตอนนี้ 11:15 นาทีครับ
ถึงเราได้ตังค์เราก็ยังจ่าย
ปรับกิจกรรมจากนั่งโต๊ะ
ได้มาเท่าไหร่เราก็จ่าย
เป็นนั่งแบบตัวยูครับ
นะครับ ไปผมนี่
อุปกรณ์ทั้งหมดมี20กว่าคนนะครับ
ไม่ได้เลย
น้อย
ทุ่มหนึ่งนี่ไม่ได้เลย เข้าแต่ที่สี่ นะเราชนะ
ช่วงบ่ายนะครับกำลังทำกิจกรรม
นะ
เสริมสร้างแรงบันดาลใจครับ อันนี้ช่วงบ่ายนะครับ กิจกรรมช่วงบ่ายก็เป็นกิจกรรมเสวนา
<laughs> แต่ถ้ามองลึกลงไปเอ๊ะทำไมถึง
เป็นการตั้งคำถาม ถึงภาพที่เกิดขึ้นบนจอว่าเกิดขึ้นได้ยังไงเดี๋ยวไปดูภาพนะครับ เป็นภาพที่มีดอกไม้ ต้นไม้อยู่ที่ พื้นปูนคอนกรีตอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้คุณครูได้แสดงความเห็นว่ารู้สึกยังไงต้นไม้นี้
อนุบาลก็ว่าได้คือที่ชัยมงคลวิทย์สำหรับของเองก็คือเราต้องให้ความรักความอบอุ่นเปรียบเหมือนเสมือนแม่ของเขาอีกคนนึงค่ะ
โอเคครับงั้นเรา